สวัสดีครับ ผม Yok Bensin นะครับ วันนี้จะมาให้ชมพระเครื่องนะครับผม องค์นี้เป็นพระสังกัจจายน์เนื้อผงน้ำมันนะครับ ปี สองห้าสองศูนย์ นะครับ ออกวัดพระพุทธบาทสระบุรีนะครับ อันนี้มีหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อหลวงปู่โต๊ะ ร่วมปลุกเสกนะครับผม พระสังกัจจายน์เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นมั่งคั่ง ร่ำรวยนะครับผม อุดมสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับผม น่าใช้มากๆนะครับ องค์นี้สวยสมบูรณ์เลยนะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังเขียนว่าวัดพระพุทธบาทสระบุรี สองห้าสองศูนย์ นะครับ อันนี้สวยเดิมมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับ ไม่หักไม่ซ่อมเลยนะครับผม หน้าตาติดชัดเลยนะครับผมตรงหูนี่คมลึกเลยนะครับ ซุ้มรอบนี่สวยงามมากๆนะครับผม พระดีปีลึก มีทั้งพ่อกวยแห่งวัดโคสิตารามชัยนาทและหลวงปู่โต๊ะแห่งวัดประดู่ฉิมพี ที่กรุงเทพนะครับ ร่วมปลุกเสกครับ พระอนาคตไกลแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ